ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี ดีใจเมืองไทยวันนี้ ดูเข้าทีกว่าที่เป็นมา ผู้แทนได้จากเลือกหาเต็มรัฐสภาท่าทางไว้ใจ รัฐบาลบริหารประเทศ ต่างมีโชว์คนละเม็ดเด็ดพลายเป็นฝ่ายค้านออกแรงถึงใจปกป้องคนไทยไม่ใช่เพื่อตัวเอง ตามดู ผู้แทน ตามดูตามดูผู้แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี ช่วยกันละไม้ละมือเพราะคุณคือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามดูผู้แทนกับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับรายการตามดูผู้แทนครับเป็นรายการที่เกาะติดภารกิจของท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสครับผู้ที่อาสาเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนครับรวมถึงการเดินหน้าเพื่อนำเสนอนโยบายภาครัฐสู่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศครับท่านผู้ชมครับตามดูผู้แทนวันนี้เป็นตามดูผู้แทนต้องบอกว่า special ครับผมมีนัดกับท่านรัฐมนตรีป้ายแดงรัฐมนตรีหมาดๆครับท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับท่านรัฐมนตรีวิสารเตชะธีรวัฒน์ครับสวัสดีครับรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ปฐมพงศ์ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่เคารพด้วยครับ
ครับผม ครับขอ ครับผมต้อนรับสู่รายการตามดูผู้แทนครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับในการเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือว่ามทสามนะครับ
ขอบพระคุณครับ ครับ
ก็จะเห็นว่ามีพี่น้องประชาชนก็ดีนะครับหรือว่าเรียกว่าทุกวงการมาแสดงความยินดีเยอะมากเลยวันสองวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับฮะ
จากหลายวงการเลยนะท่านนะ
ก็โชคดีมีพี่ๆน้องๆเพื่อนฝูงนะครับที่เป็นกำลังใจให้ก็แวะมาให้กำลังใจนะครับและผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาให้ความเมตตานะครับก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณนะครับฮะ
ครับ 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 ครับผมนะฮะก็พี่น้องประชาชนก็ให้กำลังใจอยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าติดตามผลงานท่านรัฐมนตรีมาอย่างยาวนานนะฮะ
ครับ
หลายท่านบอกว่าเป็นรัฐมนตรีหน้าใหม่รัฐมนตรีป้ายแดงนะครับแต่จริงๆต้องบอกว่าท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยอยู่ในแวดวงการเมืองมานานมากเส้นทางทางการเมืองของท่านรัฐมนตรีเริ่มมายังไงนะครับ
ครับ เอ่อ ถ้านึกย้อนหลังไปนะครับผมสนใจการเมืองตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือครับ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ฮะ ตอนนั้นตอนเรียนอยู่สักประมาณมัธยมที่โรงเรียนวัดเบญจมบพิตรฮะ
ครับ
ก็ช่วงนั้นมีเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา
ครับ
แล้วก็มีการเรียกร้องเกี่ยวกับประชาธิปไตยทั้งหมดนะครับ
ครับ
ผมเองก็มีโอกาสได้ครับ คัดเลือกเข้าไปเป็นเลขา โดยการลงคะแนนกันนะฮะมีการเลือกตั้งกันเลยฮะเป็นเลขา
ครับ อ๋อ
ของโรงเรียนวัดเบญจมบพิตรนะฮะจากนักเรียนทั้งหมดนะครับผมก็ได้รับการคัดเลือกไปตอนนั้นก็ได้ไปทำงานกับ
ครับ ครับ
ศูนย์กลางนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับช่วง
ครับ
สิบสี่ ตุลา ก็มีโอกาสเข้าไปประชุมร่วมกับพี่ๆเขาใน มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ครับ
เผอิญช่วงที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตตุลามหาวิปโยคเนี่ยครับผมก็ได้รับปากกับทางคณะกรรมการโรงเรียนที่เป็นกรรมการร่วมกันนะครับไปส่งอาจารย์ใหญ่
ฮะ ครับ
ที่อุดรฮะชื่ออาจารย์แก้วอุปพงศ์ซึ่งขณะนั้นเนี่ยท่านเกษียณแล้วก็ไปส่งท่านพอส่งท่านเสร็จปุ๊บนี่ก็เกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา
ครับ
มาก็ไม่ได้ตำรวจก็ไม่ให้กลับอะไรเงี้ยนะครับก็เลยถือโอกาสอาจจะเป็นโชคดีที่ที่ได้ได้
ฮะ ครับ
อยู่ที่อุดรนะครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ มาจบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับจบคณะนิติศาสตร์
ครับ
เสร็จแล้วก็ได้ไปเป็นทนายความที่เชียงราย
ครับ
แล้วก็ เผอิญมีการเลือกตั้ง ซ่อมมีการเลือกตั้งผู้แทนและมีสจท่านลาออกไปนะครับ
ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นี้ก็ไปเป็นสมาชิกสภาจังหวัด
ฮะ
เป็นได้สักประมาณครึ่งเทอมนะครับก็มีการเลือกตั้งใหญ่สส
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็ถือโอกาสโชคดีว่า มี ทางร้อยโทนายแพทย์สมศักดิ์รัตนศักดิ์ซึ่งเป็นสสยาวนานของจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับ
ท่านก็ได้มาเชิญชวนและผมก็โชคดีเผอิญมีท่านปิยณัฐวัชราภรณ์นะครับเป็นเพื่อนของพี่ชายตั้งแต่สมัยท่านเรียนที่ธรรมศาสตร์นะครับท่านก็เห็นว่าเราเริ่มเล่นการเมืองและขณะนั้นเนี่ยพอผมเป็นสจสมัยที่สองก็มาเป็น
ฮะ ครับ ครับ
ประธานสภาเพราะว่าว่ากันแล้วเนี่ยเป็นทนายความคนรุ่นแรกๆของเชียงรายนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วก็มีพี่ๆน้องๆที่เป็นทนายความหนุ่มๆด้วยกันเป็นสจด้วยเขาก็เลยเห็นหน่วยก้านว่าเออน่าจะเป็น
ครับ
ผู้นำให้พี่ๆน้องๆได้นะครับก็มีโอกาสได้รับเลือกตั้งเป็นประธานสภาจังหวัด
ครับ อ๋อ เหรอครับ
ซึ่งขณะนั้นนี่ต้องเรียนว่า ทางผู้ว่าเนี่ยยังต้องอยู่กับประธานสภาจังหวัดนะครับยังไม่ได้มีการเลือกตั้งเป็นนายกองค์การนะครับก็ถือว่าเป็นประธานสภาจังหวัดที่ค่อนข้างหนุ่มฮะเพราะว่าอายุสัก
สมัยนั้นนะครับ ครับ ครับ
ยี่สิ เจ็ด
ครับ
นะครับพอหลังจากนั้นมาก็มีการยุบสภาเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าก็มาเป็นสสเมื่อปี
ครับ
สองเก้า
อ๋อเหรอฮะ
และหลังจากนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน
ครับ
ในจังหวัดเชียงรายเป็นสสมาตลอดครับตั้งแต่ปี
ครับ
สองเก้า ปี สามหนึ่ง ปี สามห้า สามห้าทับหนึ่ง
ครับ
สามห้าทับสอง จนกระทั่งมา ปี สี่สิบ
ครับ
สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายขึ้นมาเนี่ยก็มาเป็นกรรมการบริหารของพรรคไทยรักไทย
ครับ
ท่าน พันตำรวจโทดรนายกทักษิณเนี่ยครับ
ครับ
ท่านก็เมตตาให้มาเป็นกรรมการบริหารพรรคแล้วก็เดยโดนปัญหา ถูกยุบพรรค
ครับ
ไทยรักไทยไปเมื่อ ปี ห้าสิบนะครับ
ก็บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะฮะ
บ้านที่ร้อยสิบเอ็ดครับครับ
<laughs> หลายท่านจำแม่นจริงๆสนใจการเมืองตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีโอกาสได้รับใช้พี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงราย
อืม
เป็นคนเชียงราย
ใช่ครับบ้านเดิมอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับอืม
อ๋อเหรอครับ ครับผมก็จากสจนะครับ ท่านผู้ชมครับ นะฮะ ก้าวมาเป็นประธานสภามาเป็นสสรับใช้พี่น้องร่วมกี่สมัยนะฮะที่เป็นสสเนี่ย
เอ่อว่าไปแล้วถ้านับถึงเมษาที่มีการยกเลิกการเลือกตั้งนะฮะก็ประมาณเก้าสมัยถ้าไม่นับเมษานะครับฮะ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็พอถูก จำกัดสิทธิ์โดยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยนะครับบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเสร็จแล้วก็โชคดีที่มี
ครับ
ลูกสาวนะครับคือน้องยิ้มสสวิสารดีเตชะธีรวัฒน์นี่แหละครับ
ครับ ฮะ ครับ หลายท่านรู้จักดีฮะ
ก็ ได้มาเป็นสสแทนนะครับน้องยิ้มเองก็มาเป็นสสได้สองสมัย
ครับ ใช่ครับ
ผมก็ถือว่าร้างลาการเมืองไปประมาณเกือบเจ็ดปีนะครับ
ครับ
แต่ว่าต้องเรียนอาจารย์ปฐมพงศ์ว่าจริงๆแล้วช่วงที่ว่างเว้นไปเนี่ยนะครับก็เหมือนกับได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นสสอยู่เพราะว่าน้องยิ้มก็ประชุมสภาผมเองก็ช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังในการเยี่ยมชาวบ้านติดตามเรื่องโครงการงบประมาณต่างๆนะครับ
ครับ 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 ครับ
แต่ว่าที่ไม่ได้ทำในสภาก็คือเข้าไปประชุมในห้องประชุมแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ที่ไม่ได้อีกอันหนึ่งก็คือไม่ได้เงินเดือนสส
ครับ อ๋อ ครับ แต่ว่า
ลูกสาวแย่งไปครับฮะ
ครับนะด้วยจิตที่ผูกพันกับพี่น้องประชาชนก็ยังรับใช้พี่น้องมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวนักการเมืองนะฮะ
ครับ ครับ
ลูกสาวท่านรัฐมนตรีวิสารนะฮะ ท่านสสวิสารดีก็เป็นขวัญใจพี่น้องทั่วประเทศไปแล้ว
ครับ
คนรู้จักกันดีบทบาทในสภาก็มากเหลือเกิน
ครับ ครับ
นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะฮะ ที่ต้องบอกว่าขยันมากทีเดียวนะฮะ ท่านรัฐมนตรีครับ ก็คลุกคลีอยู่พี่น้องหลายเรื่องนะครับ นโยบายของพรรคเพื่อไทยปัจจุบันทราบว่าในเชียงรายเองก็ลงสู่พื้นที่แล้ว
ครับ
มีเรื่องอะไรที่พี่น้องในพื้นที่ชื่นชอบ อยากจะเล่าสู่กันฟังบ้างครับ
ผมขออนุญาตเรียนอาจารย์ปฐมพงศ์กับท่านผู้ชมที่บ้านนะครับว่าเส้นทางที่เชียงรายเนี่ย
ครับ
ผมต้องผูกโยงไปถึง เป็นพี่เป็นน้องผมอีกท่านหนึ่งที่ได้ได้ร่วมอุดมการณ์ทางการเมืองด้วยกันมาตลอดนะครับนั่นก็คือท่านยงยุติยไพรัตน์
ครับ ครับ อ๋อครับ
ท่านยงยุทธเนี่ยสมัครสสพร้อมกับผม
ครับ
แล้วก็ท่านเองเป็นนักต่อสู้ที่ค่อนข้างมุ่งมั่นแล้วก็มีอุดมการณ์ที่เด็ดเดี่ยวนะครับท่านเองพอเริ่มครั้งแรกปีสองเก้าท่านไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ท่านก็ไปอยู่พรรคพลังธรรมแล้วก็ย้ายตามมาหลายพรรคนะครับจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยท่านได้มาเป็นสส
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยก็ได้ คิดหารือกับผมนะครับร่วมกับ พี่ชายอีกท่านหนึ่งก็คือท่านพันตำรวจโทสมชายเพชรประเสริฐ
ครับ
เราก็เลยได้มาอยู่พรรคไทยรักไทยร่วมก่อตั้งกับท่านนายกทักษิณนี่แหละครับ
ครับ อ๋อ
เสร็จแล้วต้องเรียนถึงท่านยงยุทธนิดนึงก็คือหลายท่านอาจจะเห็นผมกับท่านยงยุทธเนี่ยผูกติดกันนะครับเพราะท่านยงยุทธเองเนี่ยท่านมีความ
ครับ ครับ ครับ
มุ่งมั่นมีความแหลมคมทางการเมือง
ครับ
และท่าน ได้เป็นโฆษกของพรรคโฆษกรัฐบาล
ใช่ครับ
แล้วก็มาเป็นเลขาของท่านนายกทักษิณนะครับแล้วก็พวกเราเองเนี่ยก็ได้ร่วมกันในการวางนโยบาย
ครับ
กับท่านนายกทักษิณขับเคลื่อนให้เป็นผลนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรค
ครับ
พักชำระหนี้เป็นนโยบายแรกๆที่เราร่วมกันทำนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ท่านยงยุติยไพรัตน์เองเนี่ยท่านก็เป็นคนที่ รักชอบแล้วก็ให้เกียรติผมมากนะครับไอ้ด้วยความที่ให้เกียรติเนี่ยครับก็เลยทำให้ผมติดบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเพราะว่าขณะนั้นเนี่ยตัวท่านเองเป็นเลขา
ครับ ครับ
นายกรัฐมนตรีท่านนายกทักษิณนี่แหละครับท่านก็เลยสละให้ผมไปเป็นกรรมการบริหารพรรค
ครับ ครับ
ผมก็เลยโดนหนึ่งร้อยสิบเอ็ด พอหลังจากผมโดนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นท่านก็มีโอกาสไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
<laughs> ครับ ครับ
ท่านมาเป็นรองหัวหน้าพรรค
ใช่ครับ
คนที่หนึ่งของพรรคพลังประชาชนเสร็จแล้วท่านก็มาเป็นประธานรัฐสภาคนที่ยี่สิบสาม
ครับ
ทีนี้ ท่านก็มาถูกประสบเคราะห์กรรมด้วยความที่
ครับ
อย่างที่หลายท่านทราบนะครับเกี่ยวกับเรื่องปัญหาความไม่เป็นธรรมทางการเมืองนี่แหละครับก็
ใช่ครับพี่น้องจำแม่น ครับ
โดนยุบพรรค พลังประชาชน
ครับ
ท่านเองก็มาถูกตัดสิทธิ์หลังจากผม
ครับ
ผมเองก็เรียนว่าอยู่บ้านร้อยเก้าครับผมเองก็เพิ่งหลุดมาได้ประมาณสักปีเศษนี่แหละครับ
อยู่บ้านร้อยเก้านะครับ ครับ ครับผมนะฮะ
ครับ
ก็เนี่ยแหละฮะ รับใช้พี่น้องใจผูกพัน จิตผูกพันนะครับ ก็รับใช้พี่น้องมาเรื่อยมานะฮะ เรียกว่าอยู่ในพื้นที่มาตลอดท่านรัฐมนตรีครับนะครับ ก็ผลงานมากมายนะครับ ในฐานะสสนะ เก้าสมัยก็ทำงานให้พี่น้องที่เชียงรายมากมาย มีเรื่องอะไรที่เป็นผลงานที่รู้สึกว่าประทับใจอยากเล่าสู่กันฟังบ้างฮะ
เอ่อสองสามเรื่องนะครับต้องขออนุญาตเกริ่นนำก่อนอาจารย์สมพงศ์กับท่านผู้ชมที่บ้านนะครับ
ครับ ครับ
ผมเองเนี่ยหลังจากมาเล่นการเมืองแล้วเนี่ยก็โชคดี ทางผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคก็มีโอกาสให้ไปเป็นเลขานุการรัฐมนตรีอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยอยู่ช่วงหนึ่งนะครับปีสามแปด
ครับ
ช่วงนั้นเองเนี่ยก็ได้เป็นเลขาของท่านพลตรีสอนชัยมุติวัฒน์นะครับ
ครับ
ท่านก็ให้โอกาสในการทำงานไม่ว่าจะเป็น ฝึกเป็นรัฐมนตรีไปเปิดงานที่โน่นนี่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่ง ในขณะนั้นเองเนี่ยผมเองก็ผูกพันกับกระทรวงมหาดไทย
ฮะ
ตั้งแต่ปีสามแปดนะครับเผอิญโชคดีช่วงขณะนั้นเนี่ยท่านนายกบรรหารเป็นนายกรัฐมนตรีและท่านก็ควบกับรัฐมนตรีมหาดไทยด้วย
ครับ
เลขานุการของท่านในขณะนั้นก็คือทาง ท่านวีรกรคำประกอบสสนครสวรรค์
ครับ อ๋อฮะ
ท่านวีรกรเนี่ยถือว่าเป็นอาจารย์ทางการเมืองของผมเพราะว่าตอนที่ผมลงสจเนี่ยท่านก็ไปช่วยวางรากฐานแนะนำตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับ อ๋อครับ
ทีนี้พอหลังจากที่ได้เป็นเลขาแล้วเนี่ยครับก็ท่านวีรกรท่านไม่ค่อยได้
ครับ
มาตามท่านบรรหารท่านก็เลยมอบให้ผมตามท่านนายกบรรหารตอนนั้นก็เลยได้ฝึกงานอย่างเยอะเลยนะครับว่าตั้งแต่น้ำท่วมปี
ครับ อ๋อเหรอครับ
สี่สิบ ในกรุงเทพไปแก้ปัญหาต่างๆนะครับก็เลยทำให้ได้มีต้นทุนในการที่จะ
ครับ ครับ
ได้มาอยู่กระทรวงมหาดไทยวันนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้ที่อาจารย์ปฐมพงศ์ถามว่าหลังจากนั้นนี่ผมไปอยู่ที่ไหนยังไงหรือว่ามีนโยบายอะไรที่ประทับใจ
ครับ ใช่ครับ
ผมโชคดีฮะมีโอกาสได้เป็นเลขานุการของท่านดรสุประชัยพานิชภักดิ์
ครับ ครับ
ตอนนั้นท่านเองเป็นรองนายกท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยผมค่อนข้างจะได้รู้เห็นอะไรหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราคาสินค้า การจดทะเบียนการส่งออกสินค้าต่างๆที่จะต้องมีการขนส่งไปค้าไปขายอะไรอย่างเงี้ยครับประกอบกับมีโอกาสได้เรียนที่กระทรวงมหาดไทยเมื่อปี
ครับ
สามแปด สี่สิบ ถึง สี่สิบสี่ เนี่ยไปอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์นะครับพอหลังจากนั้นมาเนี่ยก็
ครับ
เห็นอะไรหลายเรื่องนะครับที่คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนต้องกลับเรียนอาจารย์ปฐมพงศ์กับท่านผู้ฟังว่าท่านผู้ชมว่า
ครับ ครับ
ในอาชีพนักการเมืองเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยใครจะบอกว่าเป็นอาชีพหรือไม่ยังไงนะฮะผมเข้าใจว่ากว่าจะมาได้ถึงวันนี้เนี่ยฮะผมผมคิดว่ามันมันสั่งสมอะไรหลายเรื่องนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อเราเห็นชาวบ้านตั้งแต่พื้นบ้าน
ครับ
ไม่มีที่นอน ถนนบางครั้งเนี่ยผมเคยเห็นคนที่ ต้องประเภทเอาคนป่วยคนเจ็บลงดอยมาแล้วก็ติดถนนลงมาไม่ได้บางครั้งถึงกับ
ครับ ใช่ครับ
คลอดลูกแล้วก็ตายบนรถ
ครับ
บางบ้านไม่มีไฟฟ้าบางบ้านขาดแคลนเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาลูกๆเนี่ยมีปัญหามากมายนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยผมเป็นสสครั้งแรกเนี่ยเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ
ครับ
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยถือว่าไม่มากแล้วก็ เวลาเรามาประชุมเราเห็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็รู้สึกขัดเขินเพราะเนื่องจากว่าเราเป็นคนต่างจังหวัด
ครับ อืม ครับ
แต่ผมโชคดีกว่าคนอื่นก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้โอกาสมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพตั้งแต่ตั้งแต่มัธยมปีที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เลยได้เห็นข้อแตกต่างหลายเรื่อง ในต่างจังหวัดเนี่ยแน่นอนนะฮะผมเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยยิ่งการคมนาคมขนส่งลำบากมากครับ
ฮะ ครับ การเดินทางเนี่ยนะฮะ
มันผมเองเนี่ยขณะตอนที่มาเรียนกรุงเทพเนี่ยผมต้องนั่งรถเมล์มาขึ้นรถไฟที่ลำปางฮะ
ครับ อ๋อฮะ
แล้วก็กว่าจะมาอยู่กรุงเทพได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ครับ
ทีนี้ยิ่งเห็นกรุงเทพแล้วเนี่ยบางท่านเนี่ยต้องเรียนว่าลูกหลานมีโอกาสได้เรียนหนังสือดีโรงเรียนดีความพร้อมก็มี
ครับ
แต่ว่าในต่างจังหวัดเนี่ยเด็กโอกาสไม่มีเลยครับโรงเรียนก็ขาดแคลนรองเท้าก็ไม่มีใส่นะครับไอ้นี่ที่พูดไปนี่คือตั้งแต่เมื่อสมัยปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าสามสิบ
ครับย้อนไปนั่นนะฮะ
อะไรโน่นนะครับก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยฮะมันก็เลยทำให้เห็นว่าในทางการเมืองเนี่ยเป็นวิถีทางเดียวที่จะใช้โอกาสเนี่ยครับได้ช่วยเหลือเพราะว่าผมได้นึกถึงตลอดว่าเพื่อนฝูงบางคนไปรับราชการนะครับเอ่อเป็นตำรวจเป็นครูเป็นป่าไม้อะไรเงี้ยนะครับโอกาสที่จะช่วยเนี่ยลำบากเพราะว่าเนื่องจากเขาจะต้องติดขัดด้วยระเบียบด้วย
ครับ ฮะ ครับ ครับ ฮะ ครับ
ข้อบังคับของทางระบบราชการแต่ว่าการเป็นสสนี่อย่างน้อยๆเนี่ยฮะเราก็ได้มาสะท้อนปัญหาในสภาและที่สำคัญก็คือผมได้เห็นแนวทางว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะได้ใกล้ชิดกับทางส่วนราชการ
ครับ ครับ
เห็นกับตาก็คือผมเคยอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องราคากระเทียมตกต่ำ
ครับ
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็ได้รับการตอบรับ ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น พืชเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ
ผลผลิตทางการเกษตรเยอะมากท่านรัฐมนตรีฮะ
ลิ้นจี่ลำไย
ครับ
แม้กระทั่งที่บ้านเกิดผมเองนะครับปลานิลนะครับ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับ
ครับ
แต่ว่าโอกาสในทางสังคมโอกาสในการจะซื้อขายเนี่ยบางครั้งก็ถูกเอารัดเอาเปรียบ
ครับ ครับ
เพราะว่าเห็นชัดนะครับบางทีเนี่ยเกษตรกรจะต้องไป ยืมเงินจากเถ้าแก่
ครับ
ถึงเวลาขึ้นมาก็ต้อง
เงินกู้นอกระบบเนี่ยนะฮะ
ถูกบังคับว่าจะไปขายที่อื่นก็ไม่ได้
ครับ
ถึงเวลาก็ต้องเอาไปขายในราคาที่เขากำหนดซึ่งราคากำหนดนี้ก็ไม่ได้หมายถึงราชการกำหนดเหมือนทุกวันนี้นะฮะที่มีจำนำข้าวหรือว่าราคาประกัน
ครับ
หมื่นห้าพัน อย่างที่เราบอกไว้แต่ว่าเป็นราคาที่แล้วแต่เถ้าแก่เขาจะให้เถ้าแก่ก็แน่นอนนะฮะอย่างที่ทราบสมัยก่อนที่การคมนาคมสื่อสารนี่มันไม่เร็วถึงขนาดนี้นะครับชาวบ้านมีเท่าไหร่ก็
ครับ ใช่ฮะ ครับ
ต้องไปใช้เขาขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่เถ้าแก่
ครับ
ลงสีเถ้าแก่ที่รับซื้อหอมกระเทียมหรือว่าผลไม้เขาจะกำหนดนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าวิธีทางการเมืองเนี่ยเป็นทางเดียวที่เราสามารถที่จะเรียกร้องให้เขา
ครับ ครับ
มีโอกาสได้พบกับทางผู้หลักผู้ใหญ่บางครั้งเนี่ยเราสามารถจะมาแจ้งรัฐมนตรีแจ้งอธิบดี
ครับ
มาพูดในสภาทำให้ จังหวัดเชียงรายก็ดีหรือว่าเกษตรกรที่เขาเดือดร้อนเนี่ยได้รับการแก้ไขอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ผมชอบในทางการเมืองนะครับแล้วก็
ครับ ใช่ฮะ ครับ ก็ ฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยต้องเรียนนี้ครับคือที่บ้านผมเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ
ตอนที่จบการศึกษาใหม่ๆเนี่ยก็ตั้งใจครับเพราะว่าจะว่าไปแล้วก็คงร้อนวิชาหน่อย
ก็ ครับ
มีทั้งภรรยามาเป็นสจ
อ๋อฮะ
น้องชายผมหลังจากผมเป็นประธานสภาเสร็จเขาก็เป็นทนายความด้วยเขาก็มาเป็น
ครับ ครับ
ประธานสภาจังหวัดต่อจากผม
เอาเหรอครับ
หลังจากนั้นเขาก็มีโอกาสไปเป็นสมาชิกวุฒิสภาครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่ว่าเนี่ยจะเป็นครอบครัวนักการเมืองก็คงไม่ผิดนะครับเพราะว่า
ครับครอบครัวนักการเมืองเลยท่านผู้ชมครับ
หลังจากนั้นน้องยิ้มก็ได้รับการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะครับไปสอนเด็กนักเรียนไปเยี่ยมชาวบ้านร่วมกับผมนะครับเขาก็ค่อยๆซึมซับนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ครับ
ครับ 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 ก็นี่แหละฮะคลุกคลีอยู่กับพี่น้องประชาชนนะครับในฐานะสสหรือผู้แทนชาวบ้านนี่แหละครับ สะท้อนปัญหาต่างๆจากชาวบ้านนะครับ ก็เป็นที่มาของนโยบายของตั้งแต่ไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทยใช่ไหมฮะ
พลังประชาชนมาเพื่อไทยครับ
ครับนี่นะฮะมีนโยบายหลายเรื่องที่ต้องบอกว่าถูกใจพี่น้องในจังหวัดเชียงรายมาก นโยบายที่เรียกว่าหลายเรื่องเลยท่านรัฐมนตรีฮะอยากจะเล่าสู่กันฟังมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นนโยบาย
ขณะนี้เนี่ยครับผมว่าชัดๆเลยผมเองเนี่ยย้อนมาถึงทุกวันนี้นะครับเพิ่งได้รับการพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแล้วก็ได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์นะครับแล้วก็ขณะนี้นี่ก็เริ่มได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่กระทรวงมหาดไทยแห่งนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ
เด่นๆครับ ครับ ครับ ใช่ฮะ
ต้องขอบคุณรายการตามดูผู้แทนผมขออนุญาตว่าผมเคยออกรายการนี้เมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยยังมีเทปอยู่ตอนนั้นสมัยคุณนิลาวันที่เล่าให้ฟังนะครับพานิชรุ่งเรืองแล้วก็มีอีกหลายๆท่านที่เป็นสุภาพสตรีนะครับท่านก็เคยให้ผมไปออกมาแต่ว่าขณะนั้นนี่รู้สึกจะไม่ได้มาตรงนี้นะครับเราต้องออกไปทาง
ครับท่านรัฐมนตรีฮะ ครับ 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 ฮะ ครับ ในพื้นที่
ชนบทในพื้นที่นะครับ
ครับ
ทีนี้เรียนอย่างนี้ครับว่าพอหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็เลยได้คิดว่าในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดมาตั้งแต่ต้นแล้วก็เรียนว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะผมผิดหวังหรือเปล่าตำแหน่งมันควรจะต้องไปเป็นรัฐมนตรีว่าการที่โน่นที่นี่อะไรเงี้ยนะครับแต่ต้องเรียนตรงๆว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ผมคิดว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยท่านคงเห็นว่าผมมีประวัติอยู่ด้านนี้แล้วก็ที่สำคัญคือผมมากระทรวงมหาดไทยเนี่ยเรียนว่าไม่ต้องศึกษาไม่ต้องไปเรียนรู้ศัพท์เทคนิคเหมือนกระทรวงอื่นๆนะครับว่ากระทรวงนี้เนี่ยมันเป็นกระทรวงที่เราค่อนข้างถนัดแล้วก็ทำงานได้ทันที
ครับ อะฮะ <laughs> ครับ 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 ครับ
ก็ได้แจ้งให้พี่ๆแจ้งให้สื่อมวลชนต่างๆทราบนะครับว่าผมไม่มีการไหว้ครูรำมวย
ครับ
มาถึงก็เริ่มยกหนึ่งยกสองเลยนะครับ
ทำงานได้ทันทีนะฮะ
แล้วก็คงต้องฝากให้ทางพี่น้องได้สบายใจนะครับ
ครับ
คืออันแรกที่พระท่านนายกรัฐมนตรีได้เชิญผมไปพบก่อนที่ท่านจะให้กรอกประวัติในการเข้ารับตำแหน่งนะครับ
ครับ อา
ท่านน่ารักมากครับแล้วก็ให้เกียรติผมที่สุดเลยครับ
ครับ
ท่านก็ขอโทษขอโพยว่าช้าหน่อยนะนัดมาดึกนะผมก็เข้าใจว่าช่วงนั้นเนี่ยก็มีการต้องดูว่าใครได้เป็นไม่ได้เป็นนะครับไอเราก็ต้องเก็บความลับที่สุดเพราะว่าก่อนหน้านี้หนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวสื่อมวลชนก็ลงข่าว
อะฮะ ครับ ครับ ครับอาจจะมีชื่อมาแพลมออกมาบ้างเนี่ยนะฮะท่านรัฐมนตรีครับ
เสร็จแล้วปรากฏว่าพอพอ สื่อตั้งมันก็ไม่เหมือนกับทาง
ครับ
พระท่านนายกรัฐมนตรีให้โอกาสนะครับ
<laughs> ครับ
พอหลังจากที่กรอกแล้วเนี่ยผมก็เก็บตัวเงียบแล้วก็ยังไม่ทราบเพราะว่าตอนนั้นพระท่านเองท่านก็คงอยู่ในระหว่างตัดสินใจว่า
ครับ ครับ
จะให้เราลงกระทรวงไหนยังไงนะครับ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่ท่านได้บอกผมไว้ท่านแจ้งว่าให้ผมทำงานให้เต็มที่แล้วก็มีอะไรเนี่ยอยากคิดอยากทำตามนโยบายที่ทางรัฐบาลเคยให้กับสภานะครับก็ทำได้เลยแต่ท่านย้ำว่าอยากให้เป็นนโยบายเชิงรุก
ครับ ครับ ครับ
นั่นหมายถึงว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยท่านปรีหลายท่านดีเก่งแล้วก็มีหลายท่านเนี่ยอาจจะ
ครับ
เป็นลักษณะว่าไม่ได้สื่อไปถึงชาวบ้าน
ครับ
อาจจะขับเคลื่อนช้าหรือว่าส่วนราชการ
มีการประชาสัมพันธ์น้อยไปหน่อย
ส่วนราชการอาจจะไม่มีการประสานงาน
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะพยายามให้เร็วที่สุดนะครับนั่นหมายถึงว่าจะต้องไปชี้แจงไปให้กำลังใจ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยต้องเรียนอาจารย์ปฐมพงศ์ว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยมันโชคดีอยู่อย่างนะครับข้าราชการในกระทรวงเนี่ยมีอยู่
ฮะ ครับ
ถ้ากรมการปกครองที่ผมดูแลนะครับแล้วก็
ครับ
ทางป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
ครับ
กทมด้วยนะครับแล้วก็มีการประปานครหลวงซึ่งก็ถือว่าหลากหลายครับท่านพระท่านรัฐมนตรีว่าการเพิ่งแบ่งงานมาเมื่อวานนะครับ
ครับ อ๋อ นี่มีการแบ่งงานแล้วใช่ไหมครับสี่หน่วยงาน ฮะ อ๋อเหรอครับ
ก็เต็มใจแล้วก็คิดว่าไอ้ตรงนี้นี่จะขับเคลื่อนได้เร็วพอผมทราบการแบ่งงานเสร็จปุ๊บก็ได้เชิญท่านอธิบดีนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาสรุปข้อมูลแล้วก็เดินเลยครับตั้งแต่วันนี้
ครับ ครับ ครับ
เซ็นเอกสารนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะว่ามี ทางทีมงานทำให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมจะลงพื้นที่ผมจะต้องไปให้เร็วที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นขวัญกำลังใจไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ไข
ครับ ครับ ครับ
พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยท่านก็ดีมากหลังจากที่ผมได้รับโปรดเกล้าเข้าเฝ้าเรียบร้อยนะครับ
ฮะ ครับ
ก็ถือว่าเป็นลูกน้องของท่านมทหนึ่งเต็มตัว
ครับ
ผมก็ไปกราบท่านท่านกลับจากภารกิจที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีฮะผมก็ไปรอพบท่านที่สนามบินตอนสักประมาณสี่ทุ่มนะครับ
ครับ ครับ
ท่านก็ให้นโยบายชัดเลยเนื่องจากว่าผมเองทราบว่าท่านอยู่ที่นี่มานานและท่านเป็นลูกหม้อของกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ครับ ฮะ
ผมก็ถามแนวทางแล้วแต่พระท่านจะมอบหมายสั่งการ
ครับ
ท่านบอกว่าให้ยึดแนวนโยบายที่ทางพรรคนะครับแล้วก็ทาง สภาที่เราเคยให้ไว้
ครับ
แล้วก็ในส่วนของพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเองท่านกำชับผมว่าท่านก็ไปดูแนวเอาสโลแกนซึ่งเป็น พระบรมราโชบายที่กรมพระยาดำรงซึ่งเป็น เจ้ากระทรวงท่านแรกนะครับของกระทรวงมหาดไทยซึ่งตั้งมาตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านก็บอกว่าเอาเรื่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขเป็นที่ตั้ง
ครับ ฮะ
ผมเองก็เลยได้มีโอกาส พูดจากับทางผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงมหาดไทยหลายท่านซึ่งเป็นรุ่นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องนะครับ
ครับ ฮะ
ก็เลยได้มาสรุปว่าขณะนี้เนี่ยครับ
ครับ
นโยบายต่างๆเนี่ยเริ่มเข้าที่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะต้องใช้โอกาสที่ผมได้มาดูแลกรมการปกครองนะครับยกตัวอย่างเช่นว่า
ฮะ ครับ
ในอำเภอเนี่ยครับ
ฮะ
ในต่างจังหวัดในอำเภอจะต้องถือว่าเป็นบุคคลที่เหมือนพ่อเมืองครับ
ครับ
แล้วก็ ใครอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านในอำเภอหลายท่านนี่ผมเข้าใจว่าท่านคงไม่ได้มุ่งหวังเรื่องยศตำแหน่งแต่ว่าท่านอยากได้ขวัญกำลังใจในการทำงานสิ่งที่ผมอยากจะขับเคลื่อนก่อนก็คืออยากจะให้รู้ว่าใจผมกับใจท่านในอำเภอกับทางปลัดจังหวัดกับทาง
ครับ ครับ
ปลัดอำเภอที่สำคัญคือเราจะลงลึกไปถึงคณะกรรมการหมู่บ้านด้วยครับ
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นนโยบายทุกกระทรวงนะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเราจะเป็นคนที่จะส่งไปถึงพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
ผมได้มีประสบการณ์แล้วก็เห็นนะครับชัดเจนก็คือว่าทางท่านนายอำเภอเองเนี่ยครับท่านจะเป็นตัวแรกของรัฐบาลที่จะ
ครับ ฮะ
ทำยังไงก็ได้ที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ว่าทางรัฐบาลเนี่ยทำอะไรให้บ้างประชาชนพี่น้องเดือดร้อนอะไรบ้างนะครับ
ครับ ส่งผ่านข้อมูลไปถึงพี่น้องต่างๆเนี่ยนะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือท่านนายอำเภอแต่ละท่านนี้ผมมั่นใจว่ากว่าจะมาเป็นท่านนายอำเภอ ซี แปดซี
ครับ
เก้า ได้เนี่ยท่านท่าน
ใช่ฮะ
ผ่านอะไรมาเยอะแยะมีประสบการณ์มากมายนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยผมเรียนว่าช่วงหลังเนี่ยเนื่องจากว่าการเมืองมีปัญหา
ครับ ฮะ ครับ อาใช่ครับ
แล้วก็ความชัดเจนของ ฝ่ายบริหารบางทีก็มาถึงแป๊บๆก็ไปนะครับแล้วก็บางท่านก็ยังไม่ชัดเจนว่าเอ๊ะและรัฐบาลชุดนี้รัฐมนตรีท่านนี้จะเอาแนวทางไหนนะครับ
ครับ ครับ ใช่ฮะ
ผมเองก็อย่างที่เรียนอาจารย์ปฐมพงศ์กับท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ชมว่าผมจะพยายามขับเคลื่อนให้เร็วครับตั้งแต่
ครับ ครับ
พรุ่งนี้ต้องไปตรวจราชการที่อุบลนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
วันมะรืนก็จะลงหลายที่นะครับ
ครับ
ไม่ทั้งใต้ทั้งทางเหนือนะครับก็จะรีบเร่งให้เร็วเลยนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่คิดว่าเป็นนโยบายที่ผมจะขับเคลื่อนให้เร่งด่วนแล้วก็
ครับ
จากที่มาอยู่ที่นี่ได้สองสามวันก็มีพี่น้องประชาชนสะท้อนปัญหามานะครับ
ใช่ฮะ ครับเรื่องอะไรบ้างท่านรัฐมนตรีครับ
เรื่องข้าวนี้แน่นอน
เรื่องข้าวเหรอฮะ
ฮะ ผมผมต้องเรียนว่าพี่น้องในกรุงเทพอาจจะรับทราบปัญหาจากทางรัฐบาลแล้วนะครับว่าเราก็ได้คืนเกี่ยวกับเรื่องราคาจำนำ
ครับ ครับ
หมื่นห้าพัน
จำนำอาจำนำข้าวไปหมื่นห้า
ซึ่ง หมื่นห้าพัน เนี่ยณวันนี้เนี่ยก็เป็นที่รับรู้กันทั่วไปว่าทางพี่น้องเกษตรกรเองก็รับทราบนะครับว่าถ้าเหตุการณ์
ครับ ครับ
ตลาดโลกผันผวนราคาข้าวอาจจะลดลงมามากนะครับท่านก็พร้อมที่จะลดลงมาในขณะเดียวกันเนี่ยหลาย
ครับ
ฝ่ายที่ยังไม่เห็นด้วยว่าเอ๊ะทำไมต้องจำนำราคาถึงขนาดนี้เขาก็มาเรียกร้องว่าเอ๊ะต้องให้ชาวนาได้
ครับ
หมื่นห้าพัน เพราะว่า
ใช่ฮะ
สังเกตไหมครับว่าปีนี้ที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยครับเกี่ยวกับการเดินขบวนของสินค้าเกษตรไม่มีนะครับ
ครับ ครับอุ๊ยไม่มีเลยท่านรัฐมนตรีครับ
ราคาผลไม้ตกต่ำ ราคาข้าวก็เพิ่งจะมีแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นเดินขบวนมาเชียร์รัฐบาลแล้วครับเข้าใจว่าตัวนี้เนี่ยก็คงจะต้องขอให้ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยกรมการปกครองเนี่ย
ข้าว ครับ <laughs> ครับ ครับ ฮะ
ในอำเภอต้องไปชี้แจงทำความเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร
ครับ ครับก็เป็นบทบาทนะ
แล้วก็ จะต้องเร่งรัดเกี่ยวกับเรื่องทำความเข้าใจว่านโยบายที่รัฐบาลทำเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็ถ้ามีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยเขารับได้ครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ฮะต่อไปอาจจะ ในขอบใหม่ฤดูกาลใหม่เนี่ยข้าวอาจจะเป็นรัฐบาลประกัน
ครับ
หมื่นหก หมื่นเจ็ด
ครับอาจจะมากกว่าก็ได้
พัน แล้วแต่นะครับหรือว่าถ้าจะต้องลดลงมาเหลือสัก หมื่นสองพัน หมื่นสามพันตามราคาที่ผันผวนแล้วก็เกษตรกรอยู่ได้เราก็ต้องไปดูแลส่วนที่เกี่ยวกับการลักลอบนำเข้าเข้ามาตามชายแดนหรือไม่การทุจริตของบริษัทเซอร์เวเยอร์กับโรงสีที่เอาข้าวไปหมุนเวียนหรือว่าไปขายนะครับซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นี่ผมเรียนว่าข้อมูลผมพอมีแล้วก็
ครับ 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 ใช่ครับ ฮะ ครับ
มั่นใจว่าท่านตรีนิวัฒน์ธรรมรงค์กับ
ครับ
ท่านตรีณัฐวุฒิท่านตรียันยงเนี่ยกับทาง
ครับ
กระทรวงการคลังท่านมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับแต่ฝ่ายกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยซึ่งอยู่ติดฐานข้อมูลเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมชัดเจนเลยครับว่าขณะนี้เนี่ยเรามีข้อมูลว่าบางโรงสี
ฮะ
เรียนประกาศไว้ก่อนนะครับมีข้อมูลทางลับแจ้งมาว่า
ครับ
สมมุติว่าจ้างคนเฝ้า
ครับ
ตลอดเวลา วันหนึ่งสามร้อยบาท
ฮะ
แล้วก็มีกุญแจไปล็อกมีตะกั่วไปติดนะครับแต่ถึงเวลานี้เจ้าของโรงสีที่
ครับ
ไม่สุจริต
ครับ
ก็เลยจ้างบอกเอ้ยคุณไม่ต้องเฝ้าแล้วผมให้คุณพันบาทคุณออกไปซะแล้วก็ถึงเวลานี้กลับมากุญแจก็มีอยู่เหมือนเดิมแต่ที่ไหนได้ข้าวข้างในหายไปแล้วซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเรารู้แล้วก็คิดว่าเราจะต้องกวดขันแล้วก็ใช้ของกรมการปกครองนี้ขับเคลื่อนนะครับ
ฮะ <chuckles> ใช่ครับ ครับ ท่านรัฐมนตรีครับ ฮะ ครับ ใช่ฮะ ครับต้องบอกว่ากระทรวงมหาดไทยอยู่ใกล้ชิดพี่น้องจริงๆเลยนะฮะ
ครับ
ก็ตั้งแต่ระดับอำเภอลงไปนะฮะ
ครับ
นะครับ ก็เชื่อมโยงกันหมดท่านรัฐมนตรีครับ นี่คือข้อมูลที่พี่น้องเรียกว่าส่งผ่านมายังหน่วยงานต่างๆสะท้อนปัญหาต่างๆนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าอยู่อยู่ใกล้ชิดมากนะฮะ